Buddhasilpa dmc tv ต้องใช้คำพูดสักกี่คำแทนสิ่งที่คุณได้เห็น จะดีหรือไม่ ถ้าความจริงเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านมือของคุณ สถาบันพุทธศิลป์แห่งโลกเปิดบริการสื่อธรรมะที่ใช้สำหรับประกอบการสอนศีลธรรม อาทิเช่น ภาพพุทธประวัติ งานแอนิเมชันต่างๆ และรับชมสื่อนิทรรศการออนไลน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยสามารถดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ ได้ เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์ Buddhasilpa dmc tv หรือทาง Channel YouTube Buddhasilpa dmc tv มาร่วมกันเผยแพร่ความจริงของชีวิตให้ถึงแก่ชาวโลกด้วยมือของเรากันนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตผลงานใหม่ๆ จากสถาบันพุทธศิลป์กันนะคะ Buddhasilpa dmc tv Buddhasilpa dmc tv